สวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาอยู่ในเกม ไม่ได้กลับมาหรอกแต่ว่า ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเกม minecraft สมัยก่อนเลยตั้งแต่หลายสิบปีนู้นเลยมั้ง ก่อนที่จะมี minecraft แท้ออกมาทุกคน ใครเคยเล่นคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเล่นก่อน อ๋อมี mod ให้เล่นด้วยแฮะ เดี๋ยวลองสร้าง map ดิ สร้าง map สร้าง map อันนี้แหละอ๋อ mod คือถ้าอันนี้คือเอาชีวิตรอด แต่ถ้าอันนี้ก็คือเล่นสร้างสรรค์ อันนี้คือวันเหรอ อันนี้เล่นแบบ อ๋อ ถ้า day ก็คือไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองแบบเล่นสร้างสรรค์ก่อน แล้วก็เป็นวัน อ๋อมี skin ด้วยเหรอ เอาสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนแล้วกัน ไป จะมารีวิวให้ดูเลยทุกคน เป็นเกมที่ผมเล่นตั้งแต่เด็ก โอ้ โห ภาพจำในวัยเด็ก โอ้ โห โอ้ เสียงสมัยเด็ก โอ้อะ โอ้ของสมัยเด็กว้า จะมารีวิวปืนก่อนกันดีกว่า หาปืนก่อน นี่ไง นี่ปืนอัดลม จะเรียกว่าอัดลมได้หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวขอลองเอาลูกกระสุนมารีวิวลูกกระสุนด้วย อันนี้ลูกกระสุนใหญ่กับลูกกระสุนลูกซอง แล้วก็มีลูกกระสุนจิ๋ว จากนั้นเราก็ ถ้าจะไม่ผิดต้องเอานี้มา นี่ อันเนี้ย เหมือนเป็นผงถ่านอะไรสักอย่าง เอามาอันนึง แล้วก็ใช้อันนี้อีกทุกคน เนี่ย ลูกหิมะ ใส่เข้าไป ก่อนที่เราจะยิงนะ อันนี้ผมมีขั้นตอนจะมาบอกนะ อันนี้คือต้องใส่ถ่านเข้าไปในปืนอย่างนี้ แล้วก็ใส่หิมะลงไป แล้วก็ทุกคนสามารถเลือกกระสุนก็ได้นะ แต่ผมขอลองกระสุนเล็กก่อน อ่ะ นี่เป้าหมายพอดี ยีดชีดปัง โดนสิครับ โดน โดน เต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม มา ลองลูกซองมั่ง ยิงนกดีกว่า ยีดปัง ร่วง ดูสิ เป็นไง อ้าว ไปไหนอะ ยิงตัวนี้แล้วกัน ไหนๆมันยังไม่เห็น ยีดสเกดี้สเกดี้ อุ้ย น่าโกรธ <laughs> น่าโกรธ เสร็จจูเอากระสุนยักษ์ไปกิน ปัง แตก แตก โดน เต็มเต็มแน่นอน ตาย เดี๋ยวเราไป ไหนมาดูที่ทะเลสาบก่อน มุด งำ โอ้โห โคตรสวยอะ ภาพจำในวัยเด็กชัดๆ เชี่ยเลยวะนะ เดี๋ยวคิดแล้วคิดแผนออกแล้วยิงปลาเล่นดีกว่า มา นี่ทุกคนมันต้องยืดอันนี้ก่อนยืดให้สุดตรงเนี้ยก็ใส่ลูกธนูเข้าไป เอาใส่ไม่ได้อ๋อต้องใส่อย่างนี้ เอาใส่ไม่ได้ What the hell อันนี้ได้ไหม How What ไหนดูซิมีปลาอะไรมามั่ง ปลาอะไรอะทุกคนใครรู้ก็บอกผมหน่อยอุยตัวใหญ่นะ ตีแม่ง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 เลย เอาไม่ได้ นั่นแหละ อันนี้ไอ้ไหน เอา เฮ้ยเดี๋ยวลง หน้าไม้มันใช้กับอะไรได้มั่ง นี่อันนี้ อ๋อนั่นเราต้องใช้อันนี้แหละใช่ปะใช่ใช้อันนี้ มายิงปลาดีกว่าตะว่ายน้ำหาปลาก่อน ฮาวอยู่ไหนนี่ ปลาหายเลยหายหมดเลย ปลาแซ่บๆปัง ปัง หงายท้องเอา หงายท้องเลย ย่อยสลายกลายเป็นปลาดิบ ชุบออกมา มันจะบินหนีกันทำไม ไม่รักดีใช่ไหม แต่เจ้าไม่รักดีแล้วก็ นี่ แต่อันนี้มันก็ไม่รักดีเหมือนกันนะ ไอ้นกเป็ด ตาย ตายแล้วตายมั้ง เดี๋ยวลองหาล่าสัตว์ดีกว่าล่าสัตว์ล่าสัตว์ อยู่ไหนอะ มุดน้ำก่อนมุดน้ำ ปลากระเบนใช่ไหมใช่ปลากระเบน อะไร อะไรอยากรู้อยากเห็นมาก หาหน้าไม้ก่อน มองหน้าเหรอมองหน้าเหรอหาเรื่องเหรอ เอาฝนตก ปรับสภาพอากาศ ปรับบ่ได้ โอ้ย เอา หิมะตกกับฝนตกอะไรเนี่ย งง วูเสือชีต้า สเกดี้สเกดี้ เอา fuck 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 เร็ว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 ไอ้ไอ้ไอ้ยะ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  เอ้ย ขวด นั่นน่ะ เมื่อกี้ไล่ล่าผมเลย ฝนตกมาก ฝนตกหนักมาก ไม่ได้ฝนตกแล้วนี่หิมะตก ดำน้ำ คือ กระเบน จงกระเบนหลาม มุดดินมุดดินเหรอไม่ต้องเลย ช่างมัน ว่ายน้ำหาปลาก่อน ปลามาทำซาซิมิ ปลากระเบน ไม่โดน วูวัวเพียบเลยพระเจ้าเจริญพร หาย โอ้ชิต โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตขอโทษครับ ว้ายกูโดนไล่ล่าช่วยด้วยอ้ากูโดนไล่กูโดนไล่อ้าอ้าอ้า fuck กูโดนอ้าเฮ้ยแกแกอ้า no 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 กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ ขอโทษกูบอกว่ากูขอโทษ มึงไม่ฟังเลยใช่ไหมอี ไล่ล่าอยู่นั่นแหละ วิ่งมาไกลไหมเนี่ย ช่างมัน เมื่อกี้ได้เสียงวัว วัวตรงไหนอีกอะ เอา fuck โอเค อีกาอีกาอีกา เต็มเต็ม หน้าเป็นไง หน้าเศร้าเลย เศร้าโศก ไม่มีสัตว์อื่นแล้วเหรอมีแต่นกฮัลโหล เดี๋ยวหาอะไรก่อน วูกวาง กวางมูด มูดกวาง กวางมูด มูดกวาง หาย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ โอเค แล้วก็ใส่กระสุนลงไป จากนั้นเราก็สเกดิส ไม่รู้โดนไหม ใส่กระสุนให้ครบก่อน แต่ผมไม่ได้รีวิวเยอะนะ อันนี้แค่รีวิวปืนก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยรีวิวอย่างอื่น อ๋อ ไอ้นี่ไม่รักดี ไม่รักดี ดูดิ เอาหายเลย หาย ศพหาย เอา ฮาว นี่ชาวอ่ะ อ่ะ โดน หาย ฮาว นั่นแหละ ร่วง เว เจอกันคลิปหน้า